พ่อคะ แม่เคยได้ยินว่ามันมี transaction แบบนี้อะค่ะที่เป็นกรณีของ developer อะนะคะเขามาซื้อที่ดิน จาก จากครอบครัวบ้าง จากคนธรรมดาบ้างหรือว่าแบบ ธุรกิจกงสีบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เอาไปทำต่อทีนี้มัน มี transaction ที่เป็น developer มาซื้อที่ดิน จาก บริษัทที่เป็นกงสี แล้วก็ให้ กงสีเนี่ย ขายให้คนธรรมดาก่อนแล้วค่อยให้คนธรรมดาไปขายให้ developer หรือกรณีที่ developer ซื้อจากบริษัทกงสีเองโดยตรงเนี้ย มันมีสองแบบอะค่ะทำไมเขาถึงต้องมีสองแบบแล้วมันต่างกันยังไงอะคะ แม้ว่า developer ไม่โง่อะ
ก็ น่าจะเป็นเพราะว่าไม่ต้องการเสียภาษี แพง คือถ้า ผู้พัฒนาอสังหาซื้อจากบุคคลธรรมดาในราคาตลาดคือราคาซื้อขายจริงสมมติซื้อราคา พันล้านแต่ราคาประเมินราชการมันต่ำกว่า ต่ำกว่าเช่นสี่ร้อยล้าน กฎหมายภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ให้คิดสี่ร้อยล้านเป็นฐานของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา อ่า ตัวตัวราคาประเมินสี่ร้อยล้านเนี่ยจะเป็นฐาน ของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาและฐานของการคิด ค่าธรรมเนียมโอนของทางราชการ สองเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นราคาประเมินราชการใช้กับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาที่เก็บอัตราก้าวหน้าแต่มันมีวิธีการคำนวณนะว่าต้องมาหักค่าใช้จ่ายเหมา ยิ่งถือครอง น้อย ก็จะหักได้มากหักได้มากเช่นหนึ่งปีหักได้ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สองปีหักได้ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ประมาณนี้ ไปจนถึงหักถือครองได้นานแปดปีหักได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเป็นที่ดินที่ได้รับมาจาก จากมรดกหรือให้โดยเสน่หาอันนี้ก็เหมือนกันหลังโฉนดจะบอกละ ก็จะหักได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นค่าใช้จ่ายเหมานะไม่ได้จ่ายจริงนะ กฎหมายกำหนดไว้แบบนั้นเลยโดยที่ โดยที่ก็เอาราคาประเมินเมื่อกี้สี่ร้อยล้านมาเป็นตัวตั้งแล้วก็เอาหักค่าใช้จ่ายเหมา แต่ แต่เวลาซื้อขายรับเงินจริงคือรับพันล้านนะ อันนี้ราคาตลาดคือที่ซื้อขายจริงนะ เพราะฉะนั้นมันก็มีสอง สองราคาราคาซื้อขายจริงเนี่ยใช้คิดอากรสแตมป์ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือใช้คิด ภาษีธุรกิจเฉพาะ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าขายจากบุคคลไปบุคคลขายไป สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ต้องดูว่า ซื้อขายแบบค้าหากำไรหรือเปล่าดูยังไงก็ดูว่าถ้าขายเกินห้าปีก็ไม่เสีย ภาษีธุรกิจเฉพาะ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็จะมาเสียภาษี ที่เรียกว่าอากรสแตมป์ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ บนราคาซื้อขายคือพันล้าน นะครับดังนั้นก็ทำไงเขาก็เลยว่าอ้าวถ้าจะถ้าจะซื้อจากบริษัทที่เป็นเจ้าของเนี่ย บริษัทเนี่ยขายต่ำกว่าราคาตลาดไม่ได้ต้องขายที่ราคาตลาด แต่บุคคลเนี่ยจะขายราคาสูงราคาต่ำใช้ราคาราชการ เป็นตัวคำนวณเลยดังนั้นผลที่มันตามมาก็คือว่ามันก็ทำให้ทำให้ระระวังนะทำให้ ผู้ประกอบการเขาก็ จะไปช่วยวางแผนภาษีให้ผู้ขาย ซึ่งผู้ขายเองเนี่ย ก็อยากเสียภาษีต่ำๆอยู่แล้วธรรมชาติธรรมชาติของของคนทั่วไป ดังนั้นผลที่ตามมาคือก็เลยมีการคิดนะอันนี้ที่เห็นใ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 นตลาดที่เขาทำกันเนี่ยในปรากฏการณ์ที่เห็นคือก็แทนที่อยู่ในชื่อบริษัทแทนที่จะขาย developer โดยตรงก็ขายไปที่บุคคลก่อน ด้วยราคาต่ำแล้วบุคคลก็ไปขายราคาแพงอันนี้มีความเสี่ยงสูงเลย developer ไม่ได้เสี่ยงสูงแต่ว่าคนที่เสี่ยงสูงคือคือคนที่ทำแบบนี้คือคนขาย คนขายเพราะว่า ต้องเข้าใจก่อนว่ากรมสรรพากรท่านก็เห็นตลอดสายว่าใครเป็นเจ้าของเดิมเป็นบริษัทนะขายมาที่บุคคลด้วยราคาต่ำกว่าราคาตลาดหรือเปล่าแล้วราคาที่ไปขายปลายทางมันเป็นราคาตลาดจริงนี่นะ developer ไม่ได้เสี่ยงแต่คนที่เป็น เป็นเจ้าของที่ขายเนี่ย จะมีจะมีความเสี่ยงตรงนั้น ก็ก็เรื่องแบบนี้ถ้า ถ้ากรมสรรพากรจับ ตรวจสอบแล้วก็มีคดีความก็ น่าจะน่าจะน่าจะผิดน่าจะแพ้นะมันมันผิดแล้วแต่น่าจะแพ้นะครับ
ใครแพ้คะ
ก็ คนที่เป็นคนขาย ที่ทำราคาต่ำแล้วไปขายราคาสูงด้วยการด้วยการใช้ตัว ฐานภาษีที่ต่างกันระหว่างของบุคคลธรรมดากับของบริษัท ซึ่งกฎหมายเนี่ยอยู่ในประมวลรัษฎากรกำลังจะแก้ไข มติคณะรัฐมนตรีให้แก้ไขตั้งแต่ปีสองห้าห้าเก้าแล้วแต่ปัจจุบันยังไม่มีกฎหมายออกมา รอ จากสภารัฐสภา
อืม
ซึ่งถ้าออกมาเนี่ยก็ก็ไม่ได้ช่วยลักษณะแบบนี้นะครับ
อืม อุ้ยสองลูกนั้นเป็นพวงเลยค่ะนู่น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 ถึงไหมอื้อ
ถึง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 
อื้อ
ถึงก็ลูกใหญ่เลยกำลังเหมาะกำลังดี ที่จะทำเป็นมะนาวดอง จะได้ออกใหม่หน้าฝนแบบนี้
โชว์หน่อยค่ะ ขอโชว์หน่อยเอ๊ขอบคุณค่ะ
นี่ ครับ